คุณผู้ชมคะโพสต์อีกไม่หยุดค่ะก็คือ Facebook ของแตงโมนิดานะคะออกมาโพสต์ภาพเป็นภาพท้ายเรือสปีดโบ๊ทโพสต์ลงในสตอรี่ Facebook ค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันมีปริศนาผุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะหลายๆคนก็รอติดตามทางเอ่อ Facebook ของแตงโมอยู่เรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นที่หลายๆคนนะคะทำให้ติดตามอย่างต่อเนื่องสำหรับการเสียชีวิตของแตงโมนิดาเพราะว่าหลังจากที่เธอเนี่ยพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะวันนั้นน่ะเธอเองก็ไปพร้อมกับผู้จัดการอย่างกติกแล้วก็เพื่อนอีกสี่คนที่เป็นแก๊งสปีดโบ๊ทถึงแม้ว่าทุกวันนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับวันเผาร่างของแตงโมนิดาใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแต่ก็ยังคงมีปริศนาให้ติดตามอย่างต่อเนื่องจริงค่ะล่าสุดนะคะ Facebook ก็คือ Facebook ของ Happy Melon พัชรวีรพงศ์ซึ่งเป็น Facebook ของแตงโมนิดาก็มีการเคลื่อนไหวหลายต่อหลายครั้งค่ะตลอดทั้งวันนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่ง เป็นภาพที่โพสต์ด้านหลังของกติกบนเรือบ้างในคืนวันเกิดเหตุนะคะที่เธอเนี่ยกำลังยืนโบกไม้โบกมือแล้วก็หันหน้าออกไปทางเรือพร้อมกับมีการระบุข้อความคุณผู้ชมขาบอกว่าหนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจ ท่ามกลางความสงสัยของชาวโซเชียลนะคะว่าเอ๊ะใครนะที่เป็นคนโพสต์รูปนี้ต้องบอกว่านอกจากนี้ค่ะไม่ใช่แค่โพสต์ที่แบบว่าเป็นรูปยืนหันหน้าไปทางเรือใช่ไหมคะแต่เมื่อประมาณเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะคุณผู้ชมได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งโดยมีการโพสต์แคปชั่นคุณผู้ชมค่ะบอกว่าเรายังไม่ไปไหนเรายังรอความจริงปรากฏจากปากทั้งห้าคนอยู่แต่ถ้ายังไม่พูดความจริงให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมกันว่าเหตุบนเรือคืออะไรลบข้อมูลมือถืออย่าคิดว่ากู้คืนไม่ได้หรือไอ้เพื่อนรักอ่าโพสต์อีกหนึ่งโพสต์ใช่ไหมคะคุณผู้ชมจนมาอีกแล้วค่ะพอจบโพสต์นี้ไปมาอีกค่ะทาง Facebook ของแตงโมนะคะก็ มีการโพสต์ภาพท้ายเรือสปีดโบ๊ทคุณผู้ชมคะที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเหมือนว่าลงในสตอรี่ของ Facebook ค่ะไม่ได้โพสต์ลงไปแบบตามหน้าเฟซนะคะแต่ว่าลงในสตอรี่ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่างานนี้เนี่ยก็ไม่สามารถทราบได้จริงๆนะคะว่าเอ๊ะผู้โพสต์เนี่ยคือใครกันแน่แล้วต้องการจะสื่ออะไรนะคะก่อนที่ทางด้านของคุณแม่พนิดาเนี่ยหรือว่าแม่ของแตงโมนะคะรวมถึงกระติกอิสรินเนี่ยก็ออกมาเหมือนกันค่ะผู้ชมค่ะเขาออกมาให้สัมภาษณ์รวมถึงปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้เป็นผู้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความดังกล่าวค่ะลงใน Facebook ของแตงโมนะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครเป็นคนโพสต์ค่ะแต่ก็หลายๆคนโอเคนะคะเพราะว่าทำให้ประชาชนเนี่ยได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันอาจจะพลิกล็อกไปเลยก็ได้หรือว่ามันอาจจะมีข้อมูลอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราเห็นความจริงมากยิ่งขึ้นนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม